แล้วดีแค่นี้มันทริงเนาะแจงแด้พี่เนาะตอนเช้านี่ผู้ป่วยนะมันกูลซอดๆอยู่นี่นะยันแต่วา่าวัดตื่นมาหรือว่าตัวเองบวชหลับอะไรเลยแบบนี้เบ,บออื่นจีธามเบิง ตอนนี้จะโมงส้มังเอาโมองมาเบิ่งดู mm. สบายดีสบายดีตอนเสาร์ทุกคนอ่าเบื้องบนอยูสีดินตามเบื้องอาการพ่อเนาะหลังจากเมื่อวานนี้เขาขี่รถมาเตะสหนือบ,บุรีอ่ามามากะกันที่วกกะมา,ตาเตะเช้าแปดโมงเนาะนอ่าแปดโมงเสาร์าหัวพีกะประมาณห้าโมงครึง่งเนาะหัวพีแล้วกะมีการกินขา้าวกินน้ำกันมาเพิ่นกะกะรู้สึกว่าดีขึ้นนั่นแหละพี่น้องกะรู้สึกว่าดีขึ้นจิตใจเนาะ อางจะแตกงต่างจ้างยูยุบานเราเนี่ยผมอยู่บอกความจริงอาจจะแตกต่างจ้างยุบานคือเวลานั่งรถมานั่งรถมาห่างหน้าเนาะนั่งเบาหน้านี่โบมีอาการจมเลยว่าโอ๊ะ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 โบมีโบมีแล้วเวลามันยากยากนิดนึงก็ขึ้นรถลงรถเราเราหนักตัวหนักโต ตองในโจมในยังนะน,นะแข้งข้าแต่กับหวัวมึนชาไปหมดเลยแข้งข้านะพอมาฮอตพีแล้วก็อยากกินเขาบัดสนวานอยา,ายกกินเขาลูกชายถ้ามาอยากกินเขาคำยังอยากกินกับปีงแบ,งแบะบัดสนพระเจ้าก็ไปซื้อปีงแบะมาให้กินกิานาแล้วก็บอด้อาบ์คนน้ำดอกแขกเครื่องแขกข้องมีย่างต่างๆกินเขากินน้ำอิ่มแล้วก็เขามานอนนอนมื่อคืน นอนเมื่อคืนกันฮับีก็นอนอ่านอนแล้วก็รู้สึกว่าบุญโยก็น,นอนค้างนี้เนาะนอนค้างเตียงกับกับล้านนี้อ่ารู้สึกว่าลุกมาลุกมาเงี้ยวซ่องเท้อลุกมาเงี้ยวลุกมาเงี้ยวซ่องเท้อแต่กะอันน่ะบอด้บอดี้นีอันนั้นหรอกบนลุกไปเองดอกอืน่นอือ่นบุญโยอืน่นว่าเอาภาพไปเงี้ยวได้ลุกขึ้นมากะจนจนจะเจ็จจจจจบโบกหัวทางไป เราไปทางไปว่าสิไปทางใดอะนะอ๋ะอไปใส่ไปยังเอาไปส่งเที่ยกันยังคือเก่าแบบยางไปเลยบดีบดีเบิงบ้งงในบุหงูเลยมาอยู่ใส่เลนนะมาอยู่นอกแดนเลยเดีด๋ยวบนนเ,นนเนาะแดนเลยอ่นาวันนี้อาราก็มานอนนี้เนี่ยมานอนนี้แล้วกะนุงเสียบัดนึงแล้วก็บ่เปผิดเลย ็มีอยู่บางบ้านก็ว่าลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วก็นอนลงเห็นสองเทืาสองขั้นถ้าเป็นอยู่บ้านนี่ลุกนั่ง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 เออนอนนั่งโอ้แม่ลุกยังนอนนั่งแล้วก็นั่งพุ่นนั่งพีแบบกระวนกระวายนะอันนั้นแหละแบบอาการที่เพิ่นเป็นแต่ก็บอกว่าเป็นโยนสาเฮ็ดยังมันอาจจะเป็นโยนสมองบวมเลยยังต่างๆเลยพี่น้องน้องพี่น้องเคยเห็นคนที่เป็นแบบนี้ ซึ่งแตกต่างเลยมือนีนี่แตกต่างจากอยู่บา้าลแตกต่งางทางที่บุรีกินยาเนี่ยอันนี้คนผู้นี้เนี่ยอ่ะบุญโยนี้ว่าความจริงสูบิน้องฟังเนาะอาว่าความจริงสูบิน้องฟังว่าบุรีบุรีชี้สั้นปั่นแตงนะความจริงก็เบื้องนี้นอนหลับก็นอนแต่ถ้าอยู่บ้านบานนอนลมหัวลงอย่างที่บุรีนะอย่างที่นั่นอนของที่บุด้ตรงนี้ เอาม้มดใส่ใส <top Wear> um, <A> ่ล้วก็นั่งหลับอยู่บ้านนี่นั่งหลับได้นี่นอนอยู่ฮี่ลับมาสองเที่ยงไปเยอะอืนสองเที่ยงไปเยอะก็นอนอ่านอนหลับขึ้นแล้วนอนค้างเตียงเนาะบางทีกนอนถือเตียงแต่กะเป็นยังไงเพื่อนนอนเพราะเพื่อนนอนท่านเราเพื่อนสบายใจ พเพื่อนเลือกนอนหันกับเพื่อนนอนหันแล้วก็ล้าดทรายกับอันดาบุญยุกนอนถึงผีหวานซะ,ะก็มีแต่วา่าให้พี่น้องติดตามเบิ้งทั่วไปเนาะว่าอ,อาการของพ่อสิเป็นอะไรทั้งเวลาที่เขามาเบิ้งวิดีโอนี้เนาะการติดตามเบิ้งบุญยุกทั่วไปเพราะว่าบุญยุกสีเอาพ่อไปกวดอยู่อยูห้องหม้อหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็สิเอาไปกวดอยู่คลินิกเนาะเอาไปกวดอยู่คลินิกเบิง้งว่าเพิ่นจะวินิเช่เนี่ยไง Ảo, มันเป็นพยานบอหรือจะเป็นเกี่ยวกับเส้นต์ปราศรัตสมองประมาณเนาะอันนี้ให้พี่น้องติดต,ตามเบิง่งเนาะ,ะสบายดีตอนเสาร์ด้วย่น้องเด้อบรรยากาศตอนเสา,า,าราก์กับบรโยากะให้พี่น้องหูจังสันเนาะเกี่ยวกับอาการหพูพ้อสัง,กง,งเกตเห็นามแตกต่างเนาะพี่น้นอ,งองเนาะสังเกตเห็นามแตกต่างแต่ว่าถ้าว่าดีขึ้นบอ มาสังเกตกันดีขึ้นแต่ว่าบางช่วงนี่เป็นคืนเนี่ยมั้งเป็นในบางช่วงมาแล้วก็โอ้โหเฮ้ยพอสร้างอยู่พอสร้างอยู่เบิ่งเดอมหกเบิ่งตื่นขึ้นมาหกเบิ่งตื่นขึ้นมาเป็นแหละอ่าท่ามกับว่าบนไห้นอนเบิ่งเสื่อน่ะเด้ออ่าเมื่อคืนนี้เจ้าได้นอนบ่บ่ได้นอนบ่ได้หลับแต่ว่าดีแรกคือเพิ่อนนอนได้ อยู่บ้านนี่บริหนอนแบบนี้ดีนอยู่อะไรบ้างดีนปินอยู่ไหละหมดห้อไปออนไลนปปินอยู่แล้วต่นี้คือว่านอนได้หนินะสังเกตตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดโมงยังอ่ะแหละยูนอ้อยู่ในห้องมันมืดเพิ่งไปช่องเพิ่งข้างนอกก็ได้ แดดแล้วแดด <c oughs> แล้ว,ลวนัง่งบน้ามลูกไหมะสกอบอไปังมือนี้ออมันอาทิตติตามเ่อตัวไปพี่น้องบุญิชนะัย ให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆเนาะประมาณ7 8น,นาที10นาทีแต่ละวิดีโออา่าเวลาที่เข้ามาแล้วก็ฝากอ่าฝากติดตามพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะแล้วอา่าบุญโยนสีค่อยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิง่งเนาะติดตามเบิ่งอาการพ่อเดแล้วก็เบิ่งบรรยากาศนะการเดินทางเนาะบุญโยนเป็นคนมกักเดินทางก็จะถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิง่งคือเท่านั้นอา้าวมาวันนี้ก็ บุญยูต้งองข,ขอบอุขอบใจทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นห่วงพ่อดโดยดีตลอดมาพี่น้องบุญยูการแนะนําลูกชายเนาะแล้วก็มาอยายุนําลูกชายอายุพีกับซีเดน์พากันไปเราไปกวดนั่นแหละเนาะเพราะว่าทางเมื่อทางลูกชายเพื่อนทงางซ้ำคนก็คือบุญยูแล้วก็มีไอที่เป็นพ่อของทถวนี้นี่ยุ่งเงินร่างนี้แล้วก็เป็นไอกกุยุ่งเงินร่างนึงกับสีพอมกันช่วยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไรกะขอหาเพื่อนให้ดีไป้แห้วกะพาเพื่อนกลับบ้านอ่าเอาเป็นพญานไม่ยั่งกะคอยว่ากันพี่น้องเลยเนาะจากมิดสมองหรือว่าเป็นเอ่เนปราสาทหรือว่าเกี่ยวกับการกระทบกระเทือนก็ว่ากันไหมเนาะเอาขอบใจไปไปขอบใจทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้ว้